พุนจ้า นี่มะเขือเทศ โคไซโคไซเหมือนมะยมใช่ไหม
Ça c'est des prunes.
อันนี้ลูกพรุนดิบนะคะทุกคน มันจะกรอบๆเนาะ กรอบๆเหมือนอะไร เดี๋ยวลองกินดูสิ รสชาติเหมือนตะลิงปิงมาก
เอาเหรอ
คล้ายๆตะลิงปิงเลยจ้า มื้อนี้นะนี้ตำมะยม มะยมอะไรฝรั่งอะเนาะ กับอะไร
เขาเรียกโคไซ อันนี้คือโคไซแล้วก็
โคไซ อ่า พุนดิบนะคะ ตำแตง
อร่อย
นี่ จ้ามาจ้าทุกคน อันนี้พุนดิบนะคะ มันจะเหมือนตะลิงปิงนะคะ เอามาตำกินกับกะปิ น้ำปลา น้ำตาลมะนาว นี่ตำแตงจ้า ไข่เจียวต้นหอมที่เราปลูกเองนะคะ
ตำง่ายๆเลยนะ เครื่องนิดเดียว
อืม เครื่องนิดเดียว เนี่ย มันเหมือนตะลิงปิงเลยนะ อืม มื้อแซ่บนะจ๊ะ แก้ง่วงได้เลยอะ เนาะ
อืม
มันจะออกรสขมนิดๆ
อร่อยนะเออเดี๋ยวพี่ไปตำกินบ้าง
ใช่ อร่อย แก้เลี่ยนเลยแหละ
คือเหมือนมะยมจริงๆด้วย
เมารถน่ะลองไปกินดูนะคะทุกคน มันจะเหมือนตะลิงปิงนะคะ